สวัสดีครับ ผมนายอภิยุทธใจใสนะครับ ห้อง 6.5 เลขที่ 9 วันนี้ผมจะมานำเสนอการทำข้อสอบของข้อที่ 3 นี้นะครับ โดยโจทย์มีอยู่ว่า Horse are herd animals, so they are very intuitive of จุดๆ doing, needing and feeling ข้อนี้นะครับ ประธานของประโยคก็คือ horse แล้วก็จะมีคำเชื่อมเป็นคำว่า so แล้วก็จากตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าทางประโยคเนี่ยต้องการ noun clause ครับที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของคำว่า intuitive of ครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ choice กันก่อนเลยนะครับสำหรับ choice A นะครับ What other members of the group are ข้อนี้นะครับถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่ามีเป็นคำว่า what บวก subject บวก verb ครับ what ก็คือสิ่งที่ ซึ่ง other members of the group นะครับ จะเป็นประธาน แล้วก็ are จะเป็นกริยาครับ ข้อ B ครับ What are other members of the group ตรงนี้จะไม่ใช่ noun clause ครับ แต่ว่าจะเป็นประโยคคำถาม ข้อ C ครับ Other members of the group what are ตรงนี้จะมีการสลับคำผิดตามหลักไวยากรณ์นะครับ ส่วนข้อ D the group of what other members are ข้อนี้นะครับ ถ้าเอาไปใส่ตรงในช่องว่างแล้ว ฟังแล้วมันจะดูแปลกครับ แล้วก็จะไม่เชื่อมกับคำว่า doing, needing and feeling ครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ ผมจึงเลือกตอบข้อ A เพราะคิดว่าถูกต้องที่สุดแล้วครับ ซึ่งถ้านำไปแปลจะได้ความหมายมาประมาณว่า ม้าเป็นสัตว์ที่อยู่รวมกันเป็นฝูง จึงมีความรู้สึกไวต่อสิ่งที่สมาชิกตัวอื่นในกลุ่มกำลังทำ ต้องการ และรู้สึกครับ ขอบคุณครับ